กำแพงที่ตัวรับนะครับหลักๆนะครับ ผมให้เป็นตัวเสานะครับ โหลดที่กระทำกับเสาตัว I นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เห็นภาพนะครับทำไมเราต้องพิจารณาให้ครบนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ มีทั้งน้ำหนัก surcharge ด้านหลังกำแพงนะครับ ตัวนี้เป็นแนวกำแพงนะครับ มีเป็นลักษณะ surcharge ขนาดเท่ากับ W เท่ากับ 500 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ กระทำด้านหลังกำแพงนะครับ แล้วมีน้ำใต้ดินกระทำที่ระดับผิวดินด้วยนะครับ ขุดดินนะครับ ลึกประมาณ2เมตร50นะครับ นี่คือโจทย์นะครับ โจทย์มีทั้งดินนะครับ ดินที่มีน้ำสูงถึงระดับผิวดินนะครับ แล้วดินตัวนั้นโดนขุดนะครับ เท่ากับ 2.5 เมตร ให้หาแรงที่กระทำนะครับ กับกำแพงกันดินนะครับ ถ้าไม่ใส่กำแพงกันดินสีแดงมันพังอยู่แล้วนะครับ ขุดไม่ได้นะครับ คราวนี้พอใส่กำแพงสีแดงเข้าไปนะครับ เราต้องหาว่าแรงผลักกำแพงสีแดงตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ พอเรารู้ขนาดของแรงนะครับ เราก็เอาค่าแรงตัวนั้นไปหาโมเมนต์ที่กระทำกับกำแพงของเรานะครับ พอเรารู้ว่าโมเมนต์ที่กระทำกับกำแพงของเรามีขนาดสูงสุดเท่าไหร่ เราก็ออกแบบกำแพงหรือว่าออกแบบ section ของกำแพงเราได้นะครับ นี่คือหลักการของการออกแบบกำแพงกันดินนะครับ คราวนี้เราดูโจทย์นะครับ พอเรามีตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เก็บตัวอย่างดินนะครับ มาหา unit weight หน่วยน้ำหนักนะครับ เราก็หา unit weight ได้ มันจะเป็นหน่วยน้ำหนักแบบเปียกนะครับ เพราะมันมีแรงดันน้ำอยู่ที่ผิวดินนะครับ หน่วยน้ำหนักที่หาได้เราเรียกว่า saturated unit weight นะครับ มันจะชุ่มน้ำนะครับ น้ำหนักมันประมาณ 1,900 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หา lap direct shear นะครับ พบว่าค่า phi เท่ากับ 30 นะครับ ค่า C ไม่ปรากฏนะครับ แสดงตัวอย่างเป็นดินทรายนะครับ สมการที่ใช้หาค่า KA ที่ง่ายที่สุดนะครับ KA เท่ากับ 1 ลบ sin phi นะครับ ตัวนี้เป็นสมการที่เจอในหนังสือ Soil Mechanics ทั่วไปนะครับ เป็นสมการที่แนะนำสมการหนึ่งในการหาค่า KA นะครับ เราก็ใส่ตัวแปร phi เท่ากับ 30 เข้าไปนะครับ ในสมการ 1 ลบ sin phi นะครับ แบบนี้นะครับ เราได้ค่า KA เท่ากับจุด33นะครับ KA เท่ากับจุด33นะครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องหานะครับ ถ้าเราจะหาเป็นค่า R1 นะครับ R1 หายังไงนะครับ R1 นี่ก็คือแรงเนื่องมาจาก Uniform Load นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ Uniform Load หน่วยเท่ากับ 500 นะครับ เราแปลงเป็นค่าแรงอย่างเดียวนะครับ มิติของ Uniform Load มันเป็นแรงต่อพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หารพื้นที่ให้มันนะครับ พื้นที่ของมันก็คือความสูง h นะครับ ความสูง h นะครับ แล้วก็ดูค่าระยะห่างของเสาตัวนี้ครับ ระยะห่างของเสาตัวนี้เราทำให้มันเป็นบล็อกเลยนะครับ บล็อกในแนวดิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงภาพบล็อกในแนวดิ่งที่มันผลักกำแพงของเรานะครับ ก็คือมิติด้านลึกนะครับ มิติด้านลึกเข้าไปในกระดาษในกระดานของผมเนี่ยครับ ในจอของผมเนี่ยครับ มันเท่ากับ 1.5 เพราะว่าเสาระยะห่าง spacing มันเท่ากับ 1.5 เพราะฉะนั้นค่า L ของมันก็คือ spacing ของเสาครับนะครับ บางทีก็ใช้ตัวแปร S นะครับ spacing ของเสานะครับ บางทีเขาใช้ตัวแปร S นะครับ คูณด้วยความสูงนะครับ มันจะบอกมิติของแรงผลักนะครับ คูณด้วยค่าหน่วยแรง 500 กิโลกรัมนะครับ ต่อลูกตารางพื้นที่มันนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับ คูณด้วยกว้างคูณยาวคูณด้วยกว้างคูณสูงนะครับ กว้างคูณสูงก็คือ 1.5 คูณ 2.5 นะครับ แล้วก็คูณค่า KA นะครับ มันจะได้เป็นแรงผลักเสาสีแดงของผมเนี่ยครับ แรงผลักกำแพงกันดินของผมเลยนะครับ เนื่องมาจากค่า surcharge นะครับ surcharge ก็คือ 500 นะครับ 500 คูณด้วยค่า KA นะครับ คูณด้วยค่าความสูง 2.5 นะครับ เนี่ยความสูง 2.5 นะครับ surcharge นะครับ คูณด้วย 2.5 นะครับ คูณด้วย 1.5 เนี่ย ผมทำภาพแปลนให้ดูนะครับ 1.5 เสากับเสาห่างกัน 1.5 นะครับ เนี่ยคูณค่า KA เราก็จะได้ R1 เป็นแรงผลักเท่ากับ 624 กิโลกรัมนะครับ เราหา R1 ได้แล้วนะครับ คราวนี้ R2 เป็นแรงดันดินนะครับ แรงดันดินเราหายังไง เราก็เอาค่าแกมมาคูณด้วย h นะครับ แกมมาคูณด้วย h แต่แกมมาตัวนี้เนื่องมาจากอยู่ใต้น้ำนะครับ นี่มีเพื่อนๆถามว่าถ้าคิดกรณีของน้ำเนี่ย จะหาแรงดันดิน แต่ก็ถามเป็นเรื่องหาโมเมนต์ยังไงนะครับ มีส่งเป็นข้อความว่าให้ครอบคลุมอธิบายให้เข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมมาแทรกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเรามีน้ำที่ระดับผิวดินนะครับ เวลาเราคิด unit weight ของมันนะครับ ให้เราใช้ unit weight ของมันลบด้วย unit weight ของน้ำนะครับ ก็คือ 1,900 ที่ให้นะครับ จะลบด้วย 1,000 unit weight ของน้ำจะเท่ากับ 1,000 นะครับ หน่วยน้ำหนักของน้ำเท่ากับ 1,000 หน่วยน้ำหนักของดินที่เปียกนะครับ เท่ากับ 1,900 ตามที่โจทย์บอกนะครับ มันจะเหลือประมาณ 900 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ 900 คูณด้วยความสูง ตัวนี้ก็คือซิกมา O นะครับ ที่เราบอกว่าซิกมา O หรือซิกมา V นะครับ คูณด้วยค่า KA ตัวนี้ก็คือได้ค่า PA แล้วนะครับ แต่เราต้องคูณมิติความสูงให้มันด้วยนะครับ เพื่อจะหาเป็นค่าแรงนะครับ คูณมิติด้านความสูงแล้วก็ spacing ของเสานะครับ แล้วก็แรงกระทำของมัน แรงกระทำของดินนะครับ จะเพิ่มขึ้นตามความลึกนะครับ ต่างจากแรงกระทำของ surcharge นะครับ มันจะเท่ากันตลอดความลึกนะครับ เป็นรูปเวลาเราเขียน pressure diagram จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ดินกับน้ำจะเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะมันจะเป็นการเพิ่มขึ้นตามความลึกนะครับ เพื่อนๆพยายามฟัง ถ้ายังงงๆก็กลับไปอีกสักรอบนะครับ อาจจะพอเข้าใจได้นะครับ ก็พอเราได้มิติลักษณะนี้นะครับ เราหาแรงได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่คูณมิติ 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆได้เป็นหน่วยแรงนะครับ ได้เป็น pressure นะครับ แต่พอเพื่อนๆคูณด้วยมิติ h กับ spacing ตัวนี้ครับ h กับ L ตัวนี้คูณเข้าไปมันจะกลายเป็นหน่วยแรงเป็นค่าแรงเลย การเอาหน่วยแรงมาคูณด้วยพื้นที่มันจะได้เป็นค่าแรงนะครับ ตอนนี้เราหาค่า R2 เป็นค่าแรงเนื่องมาจากแรงดันดินนะครับ แรงดันดินด้านข้างเนื่องมาจาก Earth Pressure นะครับ R1 เป็นแรงดันดินด้านข้างเนื่องมาจาก surcharge นะครับ คราวนี้แรงดันน้ำนะครับ ตัวแปรสุดท้ายนะครับ เนื่องมาจากมีน้ำนะครับ แล้วก็ unit weight ของน้ำคูณด้วยความสูงนะครับ แล้วคูณด้วยมิติของพื้นที่นะครับ แล้วก็เศษ1ส่วน2เหมือนเดิมนะครับ เราได้เป็นแรงเนื่องมาจากแรงดันน้ำนะครับ คราวนี้แรงดันดินเราก็เอา3พจน์มาบวกกัน เราก็หาแรงดันดินได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเรื่องว่าถ้าไม่มีน้ำนะครับ เราสามารถใช้น้ำอยู่ที่ระดับนี้ก็ได้นะสมมติน้ำมันไม่มีนะครับ มันจะตัดตัวแปรอะไรได้บ้าง ตัวแปรที่1ก็คือ unit weight ของมันก็ไม่ต้องลบกับ แกมมา W นะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 ก็คือเทอมที่เป็น RW ก็จะไม่มี นะครับ PA ของเรา ก็จะน้อยลงเยอะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตัวแปร 4,000 กว่าเนี่ยหายไปเลย นะครับ แรงดันดินกรณีที่ไม่มีน้ำเนี่ยจะน้อยมาก เพราะน้ำมันก็ผลักกำแพงเราไปด้วยครับ บางคนบอกว่าทำไมน้ำมีแรงได้ยังไง ให้เพื่อนๆนึกถึงเราพยายามทำบ่อที่ใส่น้ำเข้าไปอะครับ บ่อสูงๆนะครับ หรือว่าทำเป็นไซโลนะครับ แล้วใส่น้ำไปให้เต็มนะครับ ถ้าคอนกรีตเราไม่หนาไซโลแตกเลยนะครับ เพราะแรงน้ำเนี่ยมันก็มีแรงดัน นะครับ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมตัวนี้เลยนะครับ เวลาเราจะออกแบบพวกบ่อน้ำต่างๆ ให้เราใช้ แรงตัวนี้ครับ RW ตัวนี้ มาผลัก ตัวไซโลผนังไซโลครับ ถ้าแรงตัว RW เนี่ยสูงมากนะครับ มากกว่า ที่เราออกแบบกำแพงผนังไซโลไว้นะครับ ไอ้ผนังบ่อน้ำของเราก็จะแตกออกนะครับ คราวนี้รูปแบบ ที่ไม่มีน้ำนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ย ผมพูดเฉพาะเรื่องของแรงดันดินก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ กรณีเรามีเฉพาะ ตัวนี้มีน้ำด้วยนะครับ ใส่น้ำไปด้วย มันจะมีสูตรนะครับ ผมยกตัวอย่างสูตรอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะมีสูตรตัวนี้ด้วยนะครับ KA นะครับ เมื่อกี้มีแต่ข้างบน สมการอีกสมการหนึ่งก็จะมี 1 ลบไซน์ซีตาส่วน 1 บวกไซน์ซีตานะครับ ตัวนี้เป็น KA นะครับ KO ก็สมการหนึ่ง KA ก็อีกสมการหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราจะหา Active Earth Pressure นะครับ ให้เพื่อนๆหา KA นะครับ ถ้าเราบอกหาแรงดันดินแบบ Active ก็คือแรงที่ผลักมากที่สุดแล้วกำแพงมันจะพัง เราต้องหาแรงตัวนั้นให้ได้ นะครับ ค่ามันจะเป็นค่าที่น้อยนะครับ เนี่ยค่ามันจะเป็นค่าหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆเอาตัวแปรตัวนี้ครับ KA นะครับ เนี่ยเราหาเหมือนเดิมนะครับ ซิกมา V นะครับ หาซิกมา V ได้ นะครับ แรงดันดินก็เอา KA คูณด้วยซิกมา V นะครับ ตัวนี้ผมเขียนเป็น PA ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมเขียนเป็น PS นะครับ แต่จริงๆมันคือ PA นะครับ ผมจะเขียน S ให้เห็นว่าเนี่ยผมจะหาเป็นแรงดันดินนะครับ ใช้ KA นะครับ คูณด้วย ซิกมา V ตัวนี้ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ครับ ใช้ unit weight ที่โจทย์บอกนะครับ แต่มันเป็น unit weight ของดินเปียกน้ำนะครับ ลบด้วย unit weight ของน้ำ นะครับ คูณด้วยความสูงนะครับ คูณด้วยค่า KA หน่วยจะเป็นตันต่อตารางเมตร นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันแรงดันน้ำหาได้เท่ากับ 1.5 นะครับ spacing ของแผ่นเสียบนะครับเท่ากับ 1 เมตร ข้อนี้ผมหาออกมานะครับ หน่วยมันจะเป็นตันต่อเมตรนะครับ ผมคงตัวแปรเป็นตันต่อเมตรไว้ครับ ถ้าเพื่อนๆคูณเมตรเข้าไปมันก็กลายเป็นหน่วยของตันเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นมิติแรงที่ผลักตันต่อแรงต่อระยะทางนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าโปรแกรมแล้วก็ออกแบบได้นะครับ เวลาเราจะหาแรงที่กระทำกับโครงสร้างนะครับ ให้เราหาเป็นหน่วยของแรงไว้ก่อนนะครับ จะเป็นแรงก็ได้หน่วยเป็นกิโลกรัมหรือตันก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตันต่อเมตร กิโลกรัมต่อเมตรก็ได้นะครับ แล้วบอกไปในตัวแปรมันนะครับ มันจะสามารถวิเคราะห์ให้เราได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูอันนึงนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของแรงนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้หานะครับ ที่ควรหานะครับ ก็คือเราต้องหาว่าแรงลัพธ์ที่กระทำกับกำแพงนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งสูงกว่าบ่อแนวขุดเนี่ยขึ้นมากี่เมตรนะครับ แรง P ลัพธ์นะครับ จะไม่ได้อยู่ในแนวจุดหมุนนะครับ มันจะอยู่ที่ตำแหน่งสูงขึ้นมานะครับ ตัวนี้พอเราได้ลักษณะนี้เราสามารถหาโมเมนต์ผลักได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตัวนี้แล้วเราบอกว่าเราชินกับการออกแบบโครงสร้างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกับเรื่องการออกแบบเสาที่มันโดนผลัก หรือว่าอาคารที่มันรับแรงลมนะครับ ถ้าเราหาแรง P ได้แล้วเรารู้ค่าความสูงของที่กระทำ Z นะครับ นั่นก็คือถ้าเราบอกว่าตัวนี้คือจุดหมุน เรารู้ค่า P เรารู้ค่า Z เนี่ยเราหาโมเมนต์ที่กระทำกับแนวกำแพงเราได้ละ